สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้แจ่มศรี บ้านนาได้มีโอกาสมาออกกำลังกายตี้สวนบวกหาดเจียงใหม่นี่นะเจ้า อยู่ใก้กับตี้พักตี้อยู่นี่พอดี ขี่รถมาก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปตวย ว่าสวนบวกหาดวันนี้อากาศดีขนาดไหนนะเจ้า แดดร่มลมตก อากาศดีมากๆ มีแดด แสงแดดอ่อนๆ ออกกำลังกายต้องสายๆ นิดหน่อย แล้วก็ได้เก็บภาพสวยๆ ตอนออกกำลังกายหื้อตวย ภาพอาจจะสั่นๆ เบลอๆ พ่องเน่อทุกคน ผ่อไปก็บ่ดีเบื่อดีหน่ายกั๋นนะเจ้า ผ่อไปรอบๆ สวนบวกหาดตวยกั๋นนะเจ้า ว่ามีคนมาอมมาแอ่วกั๋นนักก่อ วันนี้เป๋นวันเสาร์พอดีเลยนะเจ้า วันเสาร์ นี่เป๋นถนนรอบนอกนะเจ้า ถนนรอบนอก ตรงกั๋นข้ามกับสวนปรุง นี่ด้านในของสวนบวกหาดนะเจ้า จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ สูงๆ อยู่นี่ตวย มาออกกำลังกาย เอาเด็กๆ มาออก มาทานข้าว มากิ๋นข้าว แล้วก็ออกกำลังกายไปกับเด็กๆ ยังได้เลยนะเจ้า เอาลูกเอาหลานมาอมมาแอ่ว มีนกมีป๋าหยังหื้อผ่อเยอะแยะเลยนะเจ้า มีร้านกาฟงกาแฟตวยนะเจ้า บรรยากาศดีดี มีสวนดอกมงดอกไม้หื้อเฮาได้ผ่อได้ศึกษาตวย บางเตื้อเปิ้นมีงานดอกมงดอกไม้ มีกิจกรรมหยังก็มาจัดแถวนี้นะเจ้า มีตี้ออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย ใผจะเดิน ใผจะออกกำลังอยู่กับตี้นี่มีหมดเลยนะเจ้า อันนี้ต๋ามถนนของตี้เขาออกกำลังกาย วิ่งจ็อกกงจ็อกกิ้งหยังได้หมดเลย ยังมีน้ำพุอยู่ก๋างสระตวย น้ำพุอยู่ก๋างสระตวย เขาก็อยู่เปาะปลูกต้นไม้อยู่รอบๆ มีตี้ออกกำลังกงกำลังกาย ใผชอบออกแบบไหนก็ออกได้เป๋นตี้เป๋นตี้ได้เลย ยืดเส้นยืดสายแบบไหนนะเจ้า เขาจะวัดเป๋นหมากเป๋นกิโลกิโลหื้อเฮาว่าเฮาวิ่งได้สักหมอกไหน เดินได้สักหมอกไหนนะเจ้า อันนี้สายๆ มาก็จะมีแดดอ่อนๆ ท้องฟ้าสดใส อันนี้จะมีสะพงสะพานตวยนะเจ้า รอบๆ อันนี้จุดถ่ายรูปชมวิว ลานตะนี้ก็จะออกก๋ำลังก๋ายต๋อนเย็นๆ นะเจ้า จะมีเขาไว้ออกก๋ำลังก๋ายกั๋น ใผเข้ามาผ่อแล้วฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ ช่องแจ่มศรีบ้านนาตวยเน่อ จ้วยเชียร์จ้วยดันหื้อผ่านเวยๆ นะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ จะได้มีก๋ำลังใจ๋ถ่ายคลิปหื้อทุกคนได้ผ่อได้กอยกั๋นนะเจ้า ช่องน้อยๆ จ้วยเชียร์จ้วยดันตวย ถ้ามีโอกาสไปหั้นไปนี่ก็จะได้ถ่ายคลิปหื้อทุกคนได้ผ่อได้กอยนะเจ้า อันนี้รอบๆ สวนปวกหาดในวันเสาร์นะเจ้า ถ่ายหื้อทุกคนได้ผ่อ ใผมาแอ่วเชียงใหม่ก็แวะมาแอ่วมาพักกั๋นได้นี่ ตี้นี่เลยนะเจ้า อยู่ในกลางเวียงเชียงใหม่เลย ผู้คนมากมายมาอมมาแอ่วมาแวะกิ๋นข้าว เอาข้าวเอาป๋ามากิ๋นในนี้ได้หมดนะเจ้า ซื้ออาหารมากิ๋น มาเจ้าเสื่อเจ้าสาดนอนพักผ่อนหย่อนใจ๋ ชิลๆ กับครอบครัวได้นะเจ้า ผ่อภาพรวมๆ ไปพร้อมๆ กั๋นนะเจ้า ว่าสวยสดงดงาม มีผู้คนมากมายมาแอ่วมาถ่ายรูปนะเจ้า บ่ได้ลืมกดติดตามกั๋นตวยเน่อเจ้า อันนี้บรรยากาศมุมสูงนะเจ้า บรรยากาศมุมสูง